我还一份那个王米索，
好，
哦，小小碗就好了。
好，这是里面的，是不是？
哎，对哦。
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมโหลหมิงนะครับ ผมเรียกว่าอาหมิงนะครับ จะมารีวิวอาหารนะครับ เมื่อกี้ผมไปที่ร้านขายเต้าหู้เหม็นนะครับ หรือไต้หวันเขาเรียกว่าโชโต้หูนะครับ เมื่อกี้นะครับทางร้านเขามันเต็มนะครับ อีกอย่างผมก็ ช่วงนี้ไวรัสนะครับ ก็พยายามซื้อมากินที่บ้านนะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนชมนะครับ โชโต้ฝูนะครับโชโต้ฝูอีกอย่างก็จะมี ตุ๋นหอยนางรมนะเพื่อนๆหรือไต้หวันเขาเรียกว่าหวาหมี่สวนนะครับเพื่อนๆมาดูนะครับว่าหน้าตาเป็นไงผมไปเมื่อกี้นะครับ ไปตลาดนะครับ โชโต้ฝูนะครับเต้าหู้เหม็นเต้าหู้เหม็น ร้อนๆเลยครับ ไปเมื่อกี้นี้ครับ มาเลยครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ <laughs> โต๊ะมันต่ำนะครับ เรามาดูกันครับหน้าตาเต้าหู้เหม็นเป็นไงครับ มารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ โอ้โหกลิ่นไม่ต้องพูดเลยนะครับ <laughs> กลิ่นแรงนะครับเพื่อนๆ จัดจานเลยนะครับ หอมแต่ว่าอร่อยนะครับผมกินบ่อยๆนะครับ เมนูนี้นะครับ เต้าหู้เหม็นนะครับเขาทอดกรอบๆนะครับ อร่อยมากนะครับเพื่อนๆ เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ จะมีผักดองไต้หวันนะครับ ผักกระหล่ำดองนะครับ สูตรของไต้หวันเองนะครับ จะมีน้ำจิ้มนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะเต้าหู้เหม็นอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ จัดจานนะครับเพื่อนๆ ส่วนมากคนไทยนะครับ มาเที่ยวไต้หวันจะนิยมมากนะครับ มารีวิวเต้าหู้เหม็นนะครับ แต่วันนี้ผม จะรีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ ว่ารสชาติของเต้าหู้เหม็นเป็นยังไงบ้างนะครับ หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหกลิ่นไม่ต้องพูดเลยนะครับ ชมชื่อนะครับ ตามซื้อเลยครับเต้าหู้เหม็นเหม็นอีหลีครับ <laughs> นี่ครับเต้าหู้เหม็นนะครับ จะมีผักกาดดองนะครับผักกาดดอง นะครับแต่ผมกินเผ็ดนะครับใส่พริกนิดนึงนะครับ ใส่พริกนิดนึง นะครับเขาทอดกรอบๆนะครับแล้วแต่เราจะเรียก บอกให้ทางร้านเขาทอดให้นะครับถ้าทอดแบบนุ่มนะครับผมชอบ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ระฆังตีแล้วครับเมื่อกี้นี้ยังไม่ลงมือเลยนะครับ แล้วมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ หัวหมี่ซั่วเมี่ยนเซียนนะครับหรือซุปอะไรนะซุปหมี่นะครับหอยนางรมนะครับเพื่อนๆไต้หวันนิยมเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับเป็นอาหารพื้นเมืองของไต้หวันนะครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่จานให้ดูนะครับ สองเมนูนะครับวันนี้นะครับรีวิว2เมนูนะครับ อาหารไต้หวันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ ชัดไหม ข้างในจะมีไส้หมูหอยนางรม แล้วก็ พริกนะครับอร่อยมากนะครับเพื่อนๆนะอร่อยมากนะครับถ้ามาไต้หวันอย่าลืมเมนูนี้นะครับซุปหมี่นะครับซุปหมี่หอยนางรมนะครับเพื่อนๆ จัดจานเลยครับ ไป กินหมดไหมเนาะคนเดียว <laughs> ลุ้นนะครับหมดหรือเปล่านะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆคลิปกินอาหารนะครับ จัดจานหน่อยนะครับ เมื่อกี้หน้าตาดีอยู่ เทลงไปมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มีหอยนางรมนะครับหอยนางรมไส้หมูนะครับ นี่ครับซุปนะครับ ซุปหมี่นะครับ หวาหมี่สัวหรือเมี่ยนเซียนของไต้หวันนะครับ เราทดลองโชเต้าหู้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ก่อนกินนะครับเพื่อนๆเขาก็จะมีกระหล่ำนะครับ กระหล่ำคีบใส่กับ ตัวนี้นะครับ อร่อยครับ กรอบนอกนุ่มในเพื่อนๆ โอ้เผ็ดนะครับ เมนูไต้หวันนิยมมากนะครับเพื่อนๆว่ามีส่วนนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ แต่ก่อนคนไต้หวันเขา ทำ เต้าหู้นะครับเต้าหู้ ก็เอาถั่วเหลืองมาทำนะครับเมนูของเต้าหู้นี่จะมีเยอะมากนะครับ มีหลากหลายเมนูนะครับที่เขาดัดแปลงนะครับเพื่อนๆ อีกแล้วก็ เพื่อการถนอมอาหารเขาก็ทำให้เป็นเต้าหู้เหม็นนะครับ ถนอมอาหารกินรสชาติก็อร่อยนะครับเป็นเมนูที่สุดยอดเลยนะครับเมนูอันนี้นะครับที่ไต้หวันนิยมกินมากนะครับ เพื่อนๆที่มาไต้หวันก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเมนูนี้ทดลองดูนะครับ อร่อยนะครับ กระหล่ำดองนะครับ ชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นสมพักครับ ถ้าเมืองไทยเรียกว่า สมพักนะครับ สมพัก เพิ่นจะเอากระหล่ำไปแช่นะครับคั่นให้มันสมแล้วก็มากินกับไอ้เต้าหู้เหม็นนะครับแซ่บด้วยครับพี่น้องแซ่บไปดีครับ อย่าลืมนะครับมาไต้หวันก็อย่าลืมนะครับเมนูนี้นะทดลองนะครับ มันเหม็นอยู่ครับเหม็นอยู่แต่ว่าแซ่บครับเหม็นแต่ว่าอร่อยครับ เดี๋ยวทดลองเมนูนี้ก่อนนะครับ หมี่ซั่วไต้หวันนะครับหมี่ซั่วไต้หวันที่เรียกว่าซุป หมี่นะครับหอยนางรมนะครับเห็นไหมครับหอยนางรมตัวใหญ่นะครับ ไส้หมูก็มีนะครับไส้หมูอ่อนนะครับ อย่าพลาดนะครับเพื่อนๆถ้ามาเมนูนี้เนาะอย่าลืมนะครับ อร่อยครับอร่อย อร่อย เต้าหู้เหม็นจะมีทั้งประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีนะครับเต้าหู้เหม็นนะครับไม่ใช่มีเฉพาะไต้หวันนะครับแต่ละประเทศเขาปรุงไม่เหมือนกันนะครับก็ทุกประเทศจะไม่เหมือนกันนะแม้แต่ไต้หวันนะครับ แต่ละร้านนะครับของไต้หวันก็บ่คือกันนะครับเพิ่นปรุงบ่คือกันเนาะ แซ่บคนละอย่างนะครับใครมักแบบไหนก็เลือกนะครับบางคนก็ชอบ ทอดแบบ พอลวกๆคือว่าอ่อนๆนะครับมันจะนุ่มแต่ของผมนี่ชอบแบบกรอบๆนะครับทอดกรอบๆกรอบนอกนุ่มในนะครับ แซ่บครับพี่น้องแซ่บไปเลย ส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำคลิป รีวิวอาหารนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นคลิปท่องเที่ยวนะครับแต่ก็จะมีอาหารการกินเข้ามาร่วมด้วยนะครับของไต้หวันนะครับ วัฒนธรรมการกินของเขานะครับ การเป็นอยู่นะครับ มันเหม็นแต่ว่ามันอร่อยนะครับ บ้านเราว่าอะไรนะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังครับ ปลาแดกตวงบ่ครับปลาแดกตวงนะครับใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บไปเลยครับเหม็นแห้งเหม็นแห้งแซ่บครับ ปลาร้าตวงไหมครับ บ้านเฮาเนาะใส่ตำบักหุ่งนี่โอ้สุดยอดเลยครับแห้งเหม็นแห้งแซ่บ ดูดเล็บมือได้เลยครับบ้านเฮาน่ะ อันนี้คือกันครับเต้าหู้เหม็นไต้หวันก็คือกัน เหม็นกระแซ่บครับเหม็นกระแซ่บนะครับ ทดลองครับเพื่อนๆ ข้ามมีไงจะข้ามครับ ว่าจะเฮ็ดทำคลิปโดนแล้วครับแต่บ่ใครทำมีสุขภาพ ทางสายตานิดนึงก็เลยหยุดการทำคลิปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็สะดวกแล้วครับ ผ่าตัดจนว่าตาลุบเบิดครับ ผ่าตัดดูหลายตา แต่ว่าก็หายดีแล้วครับต่อไปก็จะลงมือทำคลิปแล้วครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับ น้ำแตงโมครับน้ำแตงโมปั่นนะครับแซ่บครับ อากาศร้อนๆสดชื่นดีครับน้ำแตงโมปั่นครับ ผักกาดดองครับเดี๋ยวจะผักกาดดอง นะครับ แซ่บแล้วครับ ไม่ไต้หวันก็อย่าลืมนะครับเมนูเต้าหู้เหม็นนะครับที่ไต้หวันเขาเรียกว่าโชโต้ฝูนะครับเต้าหู้เหม็น หมดแล้วครับ เต้าหู้เหม็นนะครับ เผ็ด เผ็ดครับ หมดไปหนึ่งเมนูครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้เป็น ซุป หมี่นะครับใส่หอยนางรมนะครับนี่ครับหอยนางรมแล้วก็ไส้หมูนะครับ ในไต้หวันเขาเรียกว่าเมี่ยนเซียนนะครับ ว่ามีสวะ ครับ อร่อยครับ เพื่อนๆผมคิดว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็จะกินต่อนะครับ แล้วพอแค่นี้นะครับคลิปนี้นะครับรีวิวอาหารนะครับแล้วมีอะไรจะมารีวิวต่ออีกผมจะ มานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีก็อย่าลืมกดให้กำลังใจนะครับด้านล่างนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อนๆและกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เราหิวหรือว่ามันอร่อยวะ ท่าทางเราจะหิวแล้วมั้งเนี่ย แซ่บครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ